สวัสดีค่ะ สบายดีค่ะ วันนี้พาเดินออกกำลังกาย เข้าไปที่จุดชมวิวของหาดน้ำหนาว ตำบลแสมสาร อำเภอสัตหีบค่ะ ต้องมีการออกกำลังกายขึ้นบันได ให้ได้เหงื่อ แล้วพาชม
บันได กี่ขั้นนะ
วิว อ่า
300 กว่าขั้นใช่ไหม
วสัตหีบ
จะไหวไหมเนี่ย มาดูคน พามา
เป็นเวลาที่
ไหวไหม
พายุยางิ กำลังจะเข้า ฝนกำลังจะตก
นั่นแหละ
เหนื่อยมากเลยค่ะ เดินไปก็พักหยุดไป แต่ตอนขาลงสบายสบายค่ะ ลง ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ ใกล้จะถึงแล้วอีกนิดนึง ตากล้องก็ขึ้นไปเก็บภาพชมวิวอยู่ข้างบนแล้ว ภาพบางช่วงอาจไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เป็นวิว ของอ่าวสัตหีบนะคะ มองเห็นหมู่บ้าน แสมสารอำเภอสัตหีบ อีกมุมหนึ่งค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ บ้านแม่อุ๊ยอยู่บนเขาค่ะ ทางโน้น มองไปไกลๆนู่นค่ะ อยู่มุมเขาทางด้านนู้นค่ะ ทางด้านนู้น อันนี้เป็นทะเลค่ะ เป็นช่วงพายุเข้านะคะ อากาศเลยไม่ค่อยดี ภาพไม่ค่อยชัด เราก็มาไหว้ขอพรกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ค่ะ ข้างบนนี้มีที่ให้ จุดธูปขอพร มานั่งพักผ่อนดูวิวทะเลค่ะ แล้วก็มีธูปที่ให้นักเสี่ยงโชคได้จุดด้วย แม่อุ๊ยก็เลยขึ้นไปขอจุด เผื่อว่า งวดหน้านี้จะมีโชคกับเขาบ้าง ขอเสด็จเตี่ยปกป้องคุ้มครองลูก และครอบครัว ลูกมาสักการะ กรมหลวงเขตอุดมศักดิ์ และมาขอ ตัวเลขเพื่อไปเสี่ยงโชค ขอให้ลูก มีโชคด้วยเถอะค่ะ เป็นสถานที่ที่คนไม่รู้ไม่ค่อยรู้ค่ะ ขึ้นมา ไม่ยากค่ะ วิวหลักล้าน 360 องศา สวยมากๆค่ะ เมฆฝนในทะเลเห็นไหมคะ เป็นสายเลย กำลังตก เรือประมงมาหลบพายุเต็มเลยค่ะ เราก็ได้เลขมาแล้วนะคะ 30 ตัวสุดท้ายก็ยังไม่ทันเห็นดีเลยค่ะ ฝนก็เริ่มไล่เรามาแล้ว เห็นแล้วค่ะ 305 ทีนี้เราก็จะต้องไปเสี่ยงโชคกันแล้วค่ะ คลิปนี้ก็จบเท่านี้ก่อนนะคะ
305
สวัสดีค่ะ ช่วยกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์ถามสถานที่ได้นะคะว่ามันอยู่ตรงไหน
ใช่ปะ
แม่อุ๊ยจะบอกให้ไปขึ้นไปดูวิวจ้า
ทิ้งไว้นี่แหละ
สวัสดีค่ะ
305ค่ะ